เอาละครับในเมื่อเกมวันศุกร์ผ่านไปนะครับเกมฟุตบอลไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะเหลืออีกหกคู่ด้วยกันนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีหนึ่งแมตช์ที่ เลื่อนออกไปนะครับนั่นก็คือเกมระหว่างเมืองทองครับที่พบกับ บี จี ประทุมยูไนเต็ดนะครับไทยลีกมีการเลื่อนโปรแกรมคู่นี้ออกไปนะครับเนื่องจากว่าฝั่งของ บี จี ประทุมเนี่ยก็ไปเป็นตัวแทนทีม เมืองไทยนะครับในการลงเล่น เอ เอฟ ซี Champions League เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับแล้วก็ต้องเดินทางไปที่เกาหลีใต้พอกลับมาเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของการกักตัวนะครับซึ่ง บี จี ไปอยู่ที่ภูเก็ตนะครับตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่ภูเก็ตสองสัปดาห์ก็จะเลื่อนโปรแกรมของ บี จี ไปสองเกมนะครับทำให้ในสัปดาห์นี้จะเหลือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดเจ็ดเกมแข่งจบไปแล้วหนึ่งนัดในวันศุกร์วันเสาร์มีสี่คู่วันอาทิตย์มีสองคู่เดี๋ยวเรามา preview กันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกครับจะคิกออฟในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับที่แพทสเตเดียมการท่าเรือครับจะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านการท่าเรือครับลงเล่นมาสองเกมยังไม่ชนะใครนะครับพวกเขาเสมอมาสองนัดนัดแรกเล่นในบ้านที่แพทสเตเดียมเสมอกับทางโปลิสเทโรสามประตูต่อสามนะครับส่วนเกมล่าสุดก็บุกไปเสมอทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับกลับมาคุมทีมการท่าเรือรอบนี้ก็ต้องมาใช้เวลาในการปรับจูนทีมอยู่พอสมควรนะครับไม่ใช่งานง่ายสำหรับโค้ชโอ่งเลยแม้ว่าจะมีผู้เล่นที่เต็มไปด้วยศักยภาพแต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่ต้องใช้เวลาในการ จัดระบบระเบียบวิธีการและก็เรื่องของการเล่นให้นิ่งให้ได้นะครับสิ่งที่เห็นที่โค้ชโอ่งพยายามจะเริ่มต้นที่จะทำเลยนั่นคือในเรื่องของเกมรับนะครับนัดแรกเนี่ยเราเห็นว่า มีตัวผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กสามคนลงมาแต่โค้ชโอ่งก็ยังยืนยันว่าเขาเล่นในระบบเดิมของการท่าเรือคือการเล่นหลัง back four นั่นเอง วรวุฒินามเวชมาเล่นแบ็กซ้ายนะครับในนัดแรกส่วนนัดล่าสุดเป็นจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมซึ่งก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายอาชีพแล้วแต่เพียงแค่ว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยในวันที่เควินดีรมรัมยังไม่หายจากการบาดเจ็บก็คงจะต้องมาดูว่าโค้ชโอ่งเองจะใช้ตัวผู้เล่นตัวไหนนะครับเพราะว่าถือว่ายังมีตัวเลือกอย่างทิตาธรอยู่นะครับมีจตุรพัฒน์ด้วยหรือแม้กระทั่งการโยกเอาฟิลิปโรเลอร์มาเล่นฝั่งซ้ายก็ได้เพราะว่าทางฝั่งขวาเองที่โรเลอร์เป็นตัวจริงมาสองเกมเนี่ยก็มีตัวเลือกอย่างนิติพงษ์เสรานนท์ที่เป็นเจ้าของเดิมอยู่แล้วนะครับ เกมนัดล่าสุดได้ศิวกรจากอุปสรรคกลับมาเล่นในแผงกองกลางร่วมกับโกซุนกีนะครับก็ทำให้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นหลังจากนัดแรกเนี่ยใช้ธนบูลเกษารัตน์ส่วนเกมรุกดูท่าทางว่าจะลงตัวอย่างรวดเร็วนะครับจากการยิงได้สี่ประตูความอันตรายของเซโจโซเลสเมื่อจับคู่กับเนลสันโบนิยายังถือว่าเป็นคู่หูที่อันตรายมากนะครับนัดแรก โบนิยาจ่ายให้โซเลสมงนัดล่าสุดทางด้านของโซเลสก็เป็นคนจ่ายให้โบนิยาโบนิยายิงนะครับเพราะฉะนั้นความลงตัวตรงนี้น่าจะไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับทางขวาก็ยังมีปกรณ์ทางซ้ายมีประดินและยังมีตัวเลือกอย่างธนาสิทธิ์นูรูนซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่ครบเครื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของการท่าเรือก็คือการ แก้ไขปัญหาในเกมรับให้ได้นะครับหลังจากที่สองนัดเสียไปถึงสี่ประตูนี่ก็ยังเป็นปัญหาเดิมครับที่โค้ชโอ่งยังแก้ไม่ได้นะครับ ไปดูน้องใหม่อย่างขอนแก่นยูไนเต็ดกันบ้างนะครับแม้ว่านัดล่าสุดอ่า แม้ว่าในเกมนัดเปิดสนามเนี่ยพวกเขาจะพ่ายแพ้กับราชบุรีไปศูนย์ประตูต่อสอง แต่นัดล่าสุดเล่นในบ้านต่อเนื่องสามารถเอาชนะพีทีประจวบได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นก็คือการได้สามคะแนนแรกในลีกสูงสุดและก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะครับกับการขึ้นมาเล่นในไทยลีกครั้งแรกของพวกเขาคาร์ลอส เอดูอาโดก็ถือว่าค่อยๆปรับจูนทีมให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่เห็นจากขอนแก่นยูไนเต็ดในสองเกมแรกก็เหมือนเป็นภาพที่แฟนๆของขอนแก่นคุ้นชินนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของตัวเองที่มีความแข็งแกร่งและก็มีความดุดันนะครับนี่คือสิ่งที่ทีมจงอางพยองเองมีมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เล่นในลีกล่างและก็ยังคง character นั้นอยู่ในการเล่นในลีกสูงสุดในสองเกมแรกตัวผู้เล่นอย่างอีฟซันเมโลก็มีประตูแล้วนะครับจากการยิงจุดโทษก็ตามแต่เราก็เห็นว่าเขาก็ยังมีความอันตรายอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีให้เลือกพอสมควรแต่เพียงแค่ว่าผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยยังคงต้องใช้เวลาในการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวผู้เล่นหลักในลีกสูงสุดอยู่นะครับนัดที่แล้วเราได้เห็นอรรถวิทย์สุขช่วยได้ลงเป็นตัวจริงในตำแหน่ง playmaker นะครับแล้วเขาก็มี assist ด้วยจากการเปิดเตะมุมหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้ลงสนามในนัดแรกนะครับส่วนตัวผู้เล่นอย่าง ทางด้านของปานเดชาเงินประเสริฐนะครับที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับดากาสโกโบรวมไปถึงสามปะกะหลังซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยใช้ตัวไทยไปถึงสองนะครับนั่นก็คืออภิสิทธิ์ขวนขวายนะครับรวมไปถึงณรงค์ฤทธิ์บุญสุขแล้วก็มีโจชัวกอมเมนต์ในตำแหน่งของเซนเตอร์โควต้าอาเซียนซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยไม่มีชื่อของอเลฟซานโตสนะครับกองหลังบราซิลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าการออกมาเยือนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์เลยครับว่าขอนแก่นดีพอจะอยู่ในลีกสูงสุดหรือไม่เพราะว่าเกมในบ้านของพวกเขาสัมผัสแล้วนะฮะว่ายังสามารถลงเล่นได้ด้วยความดุดันอยู่แต่ว่าตัวแปรสำคัญของการอยู่รอดเนี่ยกับทีมน้องใหม่ด้วยคือการออกมาเยือนนะครับแล้วเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการออกมาเยือนทีมที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงอย่างการท่าเรือที่แพสเตเดียมแถมการท่าเรือเองยังต้องการสามแต้มแรกในฤดูกาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ความดุดันในเกมรุกเราน่าจะเห็นแน่นอนแหละแต่ว่าในเกมสวนกลับของขอนแก่นจะต้องมีความเฉียบคมมากกว่านี้นะครับจริงๆอิฟซันเมโลเองยังคงเป็นสไตล์เดิมๆที่จะต้องมีคู่ขาซะหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดอย่างยาเซียซึ่งเป็นกองหน้า โควต้าเอเชียนะครับที่เป็นตัวผู้เล่นของขอนแก่นยูไนเต็ดเองยังต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับสำหรับยาเซียอิสมาเล่ที่เป็น ตัวรุกกองหน้าแล้วก็ ถือว่ายังไม่มีสกอร์ในสองนัดแรกเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับผมมองว่าขอนแก่นเองต้องรับให้เหนียวไว้ก่อนเพื่อที่จะหาจังหวะในการสวนกลับเพราะการท่าเรือมาลุยแน่นอนครับที่แพสเตเดียมที่พวกเขาต้องการสามคะแนนเหลือเกินแต่ที่สุดแล้วครับการเจอกันในลีกสูงสุดครั้งแรกในการเจอกันของคู่นี้เนี่ยผมยังเชื่อว่าการท่าเรือเจ้าบ้านมีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้นะครับและก็เป็นสามแต้มที่พวกเขาไม่ควรพลาดจริงๆนี่คือคู่แรกนะครับในการแข่งขันเกมวันเสาร์ครับ